สวัสดีค่ะ แหบแห้วค่ะ วันนี้เรามาเล่นเกมที่ชื่อว่า MoshimoSHINEE นะคะ ชื่อเกมเนี่ยเข้าใจว่าเอามาจากคำว่า MoshimoSHI ที่แปลว่าฮัลโหลนะคะ แล้วก็ชิตัวหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นตัวที่แปลว่าตายก็แบบ ไม่แน่ใจว่าจะหมายถึงแบบว่าฮัลโหลตายซะอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะคะ งั้นเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่า จะมีคำตอบคือ I know กับ see you นะคะ ทำไมถึงเป็น I know ทำไมไม่ตอบแบบฮัลโหลกลับไป ตอบ see you ได้ไหมคะ อุ้ย พอตอบ see you ก็เกมปิดไปเลยนะคะ งั้นต้องตอบ I know เนาะ ดูเหมือนเราจะกลับมาที่ห้องนะคะ เราเป็นผู้หญิงใช่ไหมเนี่ย มีดอกไม้ด้วย แล้วก็เอออ้าว อยู่ๆห้องก็มืดแล้วก็ได้ยิน อ้าว เป็นฉากจบที่ยี่สิบสามเลยอะ ยังไม่ทันตั้งตัวเลย แล้วมันมีกี่ฉากจบ รู้สึกฉากจบเมื่อกี้จะ คือฉากจบเมาแอนะคะ สงสัยเป็นเพราะว่าเราไปกิน เหล้าหรือเปล่า แต่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะแล้วโทรศัพท์มันก็สั่นด้วยก็ไม่ได้รับด้วย อุ้ย เอ้า เฮ้ย เมื่อกี้มันไม่ได้ ไม่ได้ตกนี่คะ น่าเสียดายจัง ฮะ ได้ยินเสียงบรุงริงบรุงริง ไม่มีอารมณ์จะดูทีวี มีเตาผิงด้วยนะคะ อันนี้อะไรหน้าต่างหรือ หน้าต่างปิดอยู่นะคะ อ้าว อุ้ย อะไรอะ ฮะ อ้าว หายไปแล้ว ดูอีก เฮ้ย มัน มันเปลี่ยนสีใช่ไหมคะ เมื่อกี้เป็นสีเหลืองปะ เพราะว่าเปลี่ยนสีจริงด้วย ตอนนี้เป็นสีแดง มันมีกี่สีอะ เอามีสีม่วงด้วย โอ้ <laughs> ยังไม่หมดอีก โอ้โห พี่มีกี่สี ฮะ อะไรเนี่ย <laughs> เอา อะไรเนี่ย เอา เอ็น สามสิบเฉยเลย ฮิยา มัน มันคืออะไรกัน ตอนนี้ได้ เอ่อ ฉากจบ เอ้ย มีซองจดหมาย เมื่อกี้ได้ฉากจบที่ยี่สิบสามกับสามสิบไปแล้วนะคะ เหงาจัง หึ เมื่อกี้อะไรโผล่มาที่หน้าจอค่ะ อ้าว เราดูจดหมายได้อีกปะคะ ไม่ได้แล้ว เฮ้ย โอ้ย เดี๋ยวไปรับโทรศัพท์ก่อน ฮัลโหล อืม ฮัลโหล ใครคะ เอ้ยเมื่อกี้หน้าจอมีอะไรแวบๆอาคาริ อ้าวได้ฉากจบที่หนึ่งนะคะ ฮัลโหล นี่ แล้วก็หน้าจอมีเพิ่ม เอ่อ ชื่อเกมตรงหน้าจอมีเพิ่มมาด้วยนะคะ เป็น MoshimoSHINEE อิมะ ที่แปลว่าตอนนี้นะคะ สงสัยเล่นไปแล้วประโยคมันจะเริ่มสมบูรณ์ขึ้นแน่ๆเลย คราวนี้มีเสียงนาฬิกาด้วย มีนาฬิกาในห้องนี้ด้วยเหรอ อ้าว ห้องตัวเองไม่ใช่เหรอ เป็นกระจกนะคะ สะท้อนภาพห้อง อืม อ้าว ทำไมอ่ะ เอ้า ที่กระจกมีเลือดติดอยู่ โอ้ย ใคร โอ้ย มันจะเอาทุกอย่างในเวลาเดียวกันไม่ได้นะ ฮัลโหล ฮาคาริใช่ไหม ตอบหน่อยสิ อืม เฮ้ย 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 ไม่ มีใครยืนอยู่ข้างหลัง ฉากจบที่เจ็ด ไม่มีคำตอบนะคะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ เนาะ จากเลขหมายที่ท่านเรียก อันนี้มีเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ไหน หมายถึง เฮ้ย ห้องมันเปลี่ยนไป จริงๆเราเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงไม่รู้นะคะ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ตั้งใจจะขึ้นเตียง <laughs> เอา ending สี่นะคะ อยากให้ถึงเช้าไวๆ โอเค โอเค เมื่อเมื่อกี้เหมือนมีอะไร อุ้ยอุ้ย ตกใจหมด คุณตุ๊กตาหมี เหมือนมันมีชีวิตอยู่เลย เฮ้ย เฮ้ย ฉันเห็นนะว่านายขยับอะเมื่อกี้ เฮ้ย เอาถุงอะไรอะ สิ่งของที่มีความทรงจำร่วมกับเธออัดแน่นเต็มไปหมด ทำไมมันถึงตกลงมานะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันเลื่อนจริงนะเนี่ย แน่จริงเลื่อนดิ เลื่อนดิ เลื่อนมาดิ เด้ฉันรออยู่ ฮัลโหล มีอาหาร อาหารด้วยนะคะ กินข้าวไหม กินก็ได้ อ้าว จบเลยเหรอ โธ่กำลังสนุกอยู่เชียว ending แปดนะคะ รู้สึกไม่ค่อยดี เออ มันก็สมควรจะรู้สึกไม่ค่อยดีตั้งแต่ ending แรกแล้วล่ะ อุ้ย ตกใจหมด เปิดทีวีหน่อยเซ คุณหมิง หน้าต่างยังมีเหมือนเดิมปะคะเนี่ย อ้าว โอ้ย เดี๋ยวมันไปจบ N สามสิบอีกอะ แค่เปิดเองอะ โถโถโถ อืม เมื่อกี้มีเงาลางๆอยู่ด้วยนะคะ อ่ะ ติดสิ ติดสิจ๊ะ ไม่ติด นี่ไง นี่ไง ขยับแล้ว เอา เราไปกินไวน์อีก ไวน์หรือเปล่า ไวน์หรือเหล้า เฮ้อ จบเมาอีกแล้วนะคะ ทำยังไงถึงจะได้ ending อื่นนะ มันจะมีตรงที่มีจดหมายบ้าง ไม่มีจดหมายบ้าง อ่า นี่ของหล่นนะคะ แล้วก็ตรงนี้มีรอยแตก แล้วก็เลือดใช่ไหม เอาไม่มี ออกจากห้องเลยได้ปะ เฮ้ย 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 แค่จะออกจากห้องอ่ะ ทำไมอ่ะ ออกได้ปะ อ้าว เฮ้ย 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 เอาขอโทษ เอา คอขาดเลย ending สองไม่อยากอยู่ในห้องนะคะ เอาเวรกรรม แล้วเมื่อกี้คุณหมีมาให้เราปะ เฮ้ย มันยังคอขาดอยู่เหมือนเดิมอ่ะ อืม ขอโทษค่ะ โทรมาอีกแล้วใครเอ่ย เลิกทำเรื่องแบบนี้สักทีขอร้อง เออ นั่นดิโทรมาก็ไม่พูด ตอน เอ ending เก้านะคะ พลังที่มองไม่เห็น ตอนนี้มีตัวอักษรเพิ่มมาคือตัวมะ มะอะไรก็ไม่รู้นะคะ เสียงตึ้งตองมี โอ้ย อะไรอ่ะ เอ้า อยู่ๆก็ตกใจหมด แล้วมาเดือดเปิดขับ เออ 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 มีคนมาไม่ใช่เหรอคะ ขอบไป เออ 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 ทีวี ทีวี <laughs> ending สามนะคะ หนีจากโทรศัพท์ เออ ฉันแค่จะออกมาดู คนที่มาหน้าห้อง อุ้ย อ่า โอเค เอ้ย บู เฮ้ย เฮ้ย อะไรเดี๋ยว เออ เอา เดี๋ยว เดี๋ยวขอรับโทรศัพท์ เอ้ย ก่อนนะจ๊ะ อาคาริ อยากให้ผมทำอะไรกันแน่ ออกมาเป็นผู้ชายแล้วเป็นผู้ชายนะคะ ขออภัยด้วย นึกว่าเป็นผู้หญิง นี่ไดอารี่ใช่ไหม วันที่เก้าเดือนสิงหาคม พรุ่งนี้จะครบรอบหกปีวันที่เราคบกับคาซุกิซัง ไม่ใช่พรุ่งนี้สิ มะรืนนี้ แปลผิดนะคะ ขออภัยด้วย เราจะตั้งใจทำของโปรดไว้ให้เขา เขาคงดีใจน่าดูเลย วันที่สิบเดือนสิงหาคม คาซุกิซังบอกว่าพรุ่งนี้ต้องไปทำงานต่างจังหวัดกะทันหัน ก็เลยเจอกันไม่ได้ ทั้งที่ซื้อของไว้ครบหมดแล้ว แบบนี้ก็เอาของขวัญให้ไม่ได้นะสิ วันที่สิบเอ็ดเดือนสิงหาคม วันนี้ครบหกปีแล้วเนอะ คาซึกิซัง ทั้งที่งานยุ่งอยู่แท้ๆ แต่เมื่อวานตอนคุยโทรศัพท์กันฉันดันเหวี่ยงใส่ซะอย่างนั้น ขอโทษนะคะ วันที่สิบห้าเดือนสิงหาคม คาซึกิซัง โทรมาบอกว่าพรุ่งนี้จะได้กลับแล้ว ไม่ได้เจอกันตั้งนานแน่ ต้องไปรับเขาที่สนามบินแล้วล่ะ ไดอารี่จบแค่นี้แล้วก็มีเสียง เอ่อหมาหอนหรือเปล่าคะ ขอโทษนะอาคาริ ขอโทษ โห ending สิบนะคะ ไดอารี่ของแฟน แล้วก็ไตเติ้ลก็เพิ่มมาเป็น มัตเตเตะ รอเหรอคะ รอหน่อยนะ เอาห้องเปลี่ยนไปอีกแหละ ไดอารี่มีอะไรเพิ่มไหมคะ โอ้โอเคไม่มีอะไรเพิ่ม เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูโทรศัพท์ก่อนนะจ๊ะ เออ ไม่ต้องขอโทษแล้ว ขอโทษไปแล้ว ยกโทษให้ด้วยนะ อ้าว ไม่น่าไปอ่านซ้ำเลย เออ แต่มันได้ เอ็น สิบสาม มานะคะ แบบว่ายกโทษให้ด้วย โห อยากรู้เงื่อนไขว่าจะได้ฉากจบทุกแบบต้องทำยังไงบ้าง ว้าย อุ้ย ไม่มาบ่อยจัง โหล อาคาริ คิดจะทำอะไรกับผมกันแน่ เนอะ เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เราจะไปหาอะไรก่อนดี เฮ้ย ending สิบสองนะคะ กระจก โอ้โห ending มันยิบย่อยมาก เมื่อกี้มีจดหมายอ่ะ ไม่ทันได้อ่านเลยอ่ะ มันจะมาอีกไหมอ่ะ เบ้อ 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 โอเค ลองกดดูก่อนนะคะ น่านี่ไงจดหมาย เออแบบจดหมาย เฮ้ยมันเลื่อน เออเดี๋ยวเราไปดูจดหมายก็ได้ <laughs> พรุ่งนี้จะไปรับนะ พรุ่งนี้จะไปรับ ending สิบห้านะคะ ending สิบห้าคำเตือน แล้วก็นี่ไงรอ ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ไหนรอหน่อยนะ มุงไคนี่น่าจะบอกว่าจะไปรับนะคะ อาคาริต้องมาหาเราแน่เลยอ่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมีเสียง เสียงเคาะประตูอูอ่ะ เราไปรับได้ปะ เอ้า เฮ้ย โดนยันกลับมา เฮ้ย อาคาริปะ งั้นแสดงว่าอาคาริตายไปแล้วสิ อาคาริ ผม เออ <laughs> เอาไงดีอะ จะเกลี้ยกล่อมดีหรือเข้าไปกอดดีหรือว่าจะสำรวจห้อง เออ อยากอยากลองสำรวจห้องต่อจะโดนอาคาริหักคอไหม อุ้ยโดนจริงด้วย ขอโทษแบดเอ็นเลย ทำไมถึงหนีล่ะ ขอโทษ นี่ไง จริงด้วย ฮัลโหล ตอนนี้อยู่ที่ไหนรอหน่อยนะ กำลังจะไปรับ เดี๋ยวลองเกลี้ยกล่อมบ้างได้ปะ ทำอย่างอื่นก่อนได้ไหม ขออนุญาต อ๋อ ถ้าเราไม่ไปรับมันจะ อ๋อ ตอนนี้กลับเป็นกระจกเหมือนเดิมนะคะ คือถ้าเราไม่ไปรับอะ ก็น่าจะทำอย่างอื่นได้ใช่ปะ ไม่ได้แฮะ โทรศัพท์ ไม่ค่อยอยากโทรเท่าไหร่หรอก เนี่ยถ้าเราปล่อยให้มันเลื่อนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ มันจะเป็นอะไรไหม คือไม่เปิดด้วย ประตูก็ไม่เปิดอ่ะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ข่าวประจำวันนี้ เมื่อวานตอนเช้า มีผู้หญิงประสบอุบัติเหตุโดนรถชน และช่วงบ่ายวันนี้ก็ได้เสียชีวิตลงที่โรงพยาบาล เพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหว อาคาริปะเนี่ย อะแต่ข่าวเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้ ข่าวเมื่อหนึ่งเดือนก่อนหน้านี้แสดงว่า อาคาริน่าจะไป รับเราที่สนามบิน แล้วก็ โดนรถชนตายระหว่างทางแน่ๆเลยนะคะ ใช่ไหมนะ ถ้าสมมติเรายืนอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆอ่ะ จะเป็นอะไรไหม ขออนุญาตลองดู เดินไปเรื่อยๆไม่ทำอะไรเลย เขาก็ยังเคาะประตูอยู่นะคะ แล้วโต๊ะกระจกมันก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะ ไม่ไม่เกิดอะไรขึ้นเลยค่ะ โอเค ไปรับอาคาริก็ได้ ไม่มีอะไรจะเล่นแล้วมั้งนะ หมดมุก อาคาริ เมื่อกี้โดนหักคอไปแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ลองแบบว่าปลอบเกลี้ยกล่อมอะไรอย่างเงี้ยได้ไหม อาคาริ ผมยังไม่ตาย ผมยังมีชีวิตอยู่ ยังมีอนาคต ผมรักเธอนะ เพราะฉะนั้นช่วยไปผุดไปเกิดทีเถอะ อะไรเนี่ย อาคาริจะยอมเหรอ อุ้ย ก็ว่าอยู่ แบดเอ็นนะคะ ความรู้สึกที่ส่งไปไม่ถึง ได้ ฉันเข้าไปกอดเธอก็ได้ โอเค เข้าไปกอดอาคาริ อาคาริมานี่สิ ได้ไหม โอ้ อาคาริ น่ากลัวเชียว จะไม่ปล่อยเธอไว้คนเดียวอีกแล้ว ผมทำผิดไปแล้ว จะไม่ห่างจากเธอไปไหนอีก จริงเหรอ จริงสิ จริงๆอะเหรอ จริงแท้แน่นอน ดีใจจัง อุ้ย กลับเป็นหน้าสวยเลยอาคาริ นี่ฉากจบแล้ว เอ๊ะ happy end อยู่ด้วยกันนะคะ ที่ว่าอยู่ด้วยกันนี่หมายถึงว่า เรา อ๋อ นี่ไงเขาเฉลยแล้วว่า คุณได้ตายไปแล้ว เพราะฉะนั้นอาคาริกับเราก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป เย้ เหมือนว่าจะยังได้ฉากจบไม่ครบนะคะ ฉากจบมันเยอะมากเลยอะไม่รู้ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้าง ยังไงถ้าเกิดมีใครอยากจะลองเล่นก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะคะ รู้สึกว่าจะมีเกมแปลไทยอยู่ด้วยละมั้งคะ ถ้าเราเจอลิงก์เดี๋ยวเราใส่ไว้ให้ด้วยแล้วกัน ถ้าเกิดใครอยากเล่นภาษาไทย แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย